การวัดความดันส่วนตัวที่บ้านต่างจากการวัดความดันที่โรงพยาบาลยังไง มาฟังกันครับ การวัดความดันที่บ้านนะครับ ควรจะทำเป็นสองช่วงเวลานะครับ คือ ช่วงที่หนึ่งนะครับ หลังตื่นนอนตอนเช้าสักประมาณหนึ่งชั่วโมง และถ้าตอนนี้กินยา ความดันอยู่นะครับ ให้วัดความดันก่อนกินยานะครับ และในช่วงที่สองนะครับ ให้วัดความดันก่อนนอนนะครับ ถ้าคุณกินยาความดันอยู่นะครับ ก็คือให้วัดความดันก่อนกินยาครับ การวัดความดันที่บ้านของคุณนะครับ เมื่อทำเป็นประจำและจดเป็นข้อมูลไว้นะครับ จดเอาไว้ทุกวันทุกวันนะครับ ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เมื่อไปพบแพทย์นะครับนำข้อมูลนี้ไปให้แพทย์เขาพิจารณาด้วยนะครับ จะเป็นผลดี ในการรักษาความดันโลหิตสูงของคุณครับ ถ้าคุณต้องการลดความดันโลหิตสูงนะครับ โดยไม่ต้องใช้ยาดูข้อมูลนี้ครับสหรัฐก่อนทำเวิร์กช็อปนะครับ ความดันอยู่ที่หนึ่งหกเจ็ด หลังทำเวิร์กช็อปแล้วความดันอยู่ที่หนึ่งสี่เจ็ดครับ มาดูผลความดันของคุณน้ำหวานกันนะครับ ก่อนฝึกนะครับ อยู่ที่หนึ่งสี่ห้าหลังฝึกอยู่ที่หนึ่งสี่สองมีผลแตกต่างแบบนี้นะครับ เนื่องจากความเข้าใจในการปฏิบัติต้องเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับผลที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นผลจากการปฏิบัตินะครับ ตามขั้นตอนลดความดันโลหิตสูงโดยไม่ต้องใช้ยา ถ้าคุณต้องการเรียนรู้เทคนิคนี้นะครับ มีคอร์สออนไลน์ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ข้างบนนี้ครับ